ไว้
เจ้าค่ะ
เจริญพรท่านพุทธศาสนิกเมธีที่อยู่ในท้องพระโรง
เจ้าค่ะ
ทุกคนมาในวันนี้นับว่าเป็นมหามงคลในงานพิธีราชาภิเษกระหว่างพระราชธิดาแสงสี
หวีแสง
กูกูพูดไม่ชัด พระราชธิดาแสงสี
แสงแสงสี อ่า
กับพ่อบุญมั่นรูปหล่อ
อ่า
เอาละแม่ครัว
เจ้าค่ะ
ในเมื่อพระมาแล้วก็พวกอาหารการกินก็เอามาสำรับมาเลยพอตั้งสำรับแล้วจะได้ให้ศีลให้พรทำน้ำมนต์ชยันโตแล้วก็ลดน้ำสัง
หลวงปู่เจ้าค่ะ
ฮะ
หลวงปู่มาจะไม่ได้จะจะไม่ได้จะสวดจะฉันเลยเหรอเจ้าค่ะ
แล้วกูไม่ฉันก่อนแล้วกูจะเอาเสียงแรงที่ไหนมาสวด
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะให้นางสนมกรมในเอาผลไม้มาถวายก่อนเลย
เอาผลไม้มา
นางหนมสวยไหม
นางสนมสวย
เออ
confirm
เฮ้ย
เอาผลไม้มาหน่อยสิ นางในวังนางในวัง
ในวังในวัง ในวังต้องมีสาวชาววัง เอาผลไม้มาถวายพระ เขาเรียกว่าสาวชาววังเรียบร้อยตามขนบธรรมเนียม
ซุ่มซ่าม
อีเฟือง อีเฟืองต่อหน้าพระบาท
อ่ะ
ลง
นมแตกเลย
ลง ลงก่อนลงแตกเลย
มึง ลักษณะมึงจะประคองนมมาไม่เท่ากัน
เฟืองมันเป็นมะเร็งเต้านม
หมดเลย
ทำมาจะแข่งกับองค์หญิง
อีเฟืองมึงต้องมึงทำไมมันซุ่มซ่ามอย่างนี้อีเฟืองเก็บของเก็บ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 
แน่ เก็บเฮ้ยดูเฮ้ยคน
เก็บ
เก็บอะแล้ว
เฮ้ยคนในวังเขาเก็บของกันอย่างนี้เหรอเนี่ย
เก็บ
เป็น
แหม
เป็นธรรมเนียมของเมืองเขา
แล้วประเดี๋ยวกูต้องฉันเข้าไปนะเนี่ย
มึงจะ มึงทำเป็นฟุตบอลเลยนะ
เก็บก็อีเฟือง ไม่รู้เรื่องไปถวายเลยไปถวาย
นี่เรามาจะมาฉันขนมจีนหรือขนมตีนกันแน่
มาแล้วเจ้าค่ะ
เออสีกา ฟันเป็นยังไงเหยินนะฮะอากาศมันร้อนอุ้ยเหี้ย
โอ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยฟันหลุด
เหี้ยสกปรกสกปรกมากเลยเนี่ย สกปรกจริงๆหล่นแล้ว
เฮ้ยนมหายไปข้างมันเลย
หล่นแล้วหาอะไรหาอะไร
ไอเหยียบขี้เปล่า
ไหน
ดูดิขี้เปล่า
นั่นแหละ
อ๋อไม่มีใครเหยียบขี้หรอกฟันที่ปากมึงเน่า อี เอา ของหวานมาแล้วของคาวไปไหนข้าวต้มอ่ะเอาหม้อข้าวต้มออกมา
โอ้โหอี
นางข้าหลวงไปยกเขาแต้มมาสิ
เรื่องมากจังเลย
เฮ้ยเน่เน่
โอ้โหพระ
นี่เน่งกนกพรกนกพ พร
เรื่องมากชิบหาย
เจ้าภาพจ่ายเงินหรือยัง จ่ายแล้วเหรอไอ้เหี้ยเลิกแล้วกูไม่เอาแล้วกู
ทำไม
เดี๋ยว
กูหนาวเหลือเกิน
เฮ้ย
มึงอย่าทำแบบนี้นะ
เนี่ย
เดี๋ยวไล่ออกเลย
ไม่ไหวแล้ว กู
มา
กูเล่นลิเกมายุป่านนี้ไม่เคยตากฝนหนักขนาดนี้โอ้โห
โอ้โห
วางวางไว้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 
มายังไม่ได้จะสวดเลยสั่งนู่นสั่งนี่บ้าเปล่าเนี่ย
โอ้โหข้าวต้มไอ้พัน
ตบ
ไอ้แน็กข้าวต้มอร่อย
อ่า
เจ้าค่ะฝีมือแม่ครัว
จะฉันเลยไหม
ลองชิม
ที่นี่ทำอร่อย
ชิมเดี๋ยวเอาเอาฝากฟันไว้ก่อนได้ไหมกูกูเรียกฟันเงินมา
มอง มอง
อ่ะ
เล่นดีๆนะน้ำลงน้ำลายอย่าไหลไปกูยังไม่ได้กินนะข้าวต้มอ่ะ
อ่ะไอ้ไอ้พันเก็บไว้
มีช้อนอันเล็กไหม
สุดยอดเลยฮะ
เฮ้ยดีๆงานที่แล้วกูไม่ได้กินไปงานนึงแล้ว
ขอ
สำรวมหน่อย
คือว่าจะมี
มาจบไม่ต้องยัดหากันต่อ
โอ้โหมีปาดด้วย โอ้โห กูจะจะกินลงไหมเนี่ยลูกศิษย์ลูกศิษย์
ไอ้แน็ก
อะ
ไอ้เหี้ยรองเท้าใครอยู่ในนี้เนี่ย
เฮ้ย
ถามว่าอะไร
อ๋อ
ที่เคยทำรองเท้าหล่นไปในหม้อ
รองเท้าเด็กแขกเด็กแขก
ไม่เป็นไรเรากินและเพิ่มพลังเอาล่ะญาติโยมและพร้อมด้วยมหาบพิตรพร้อมด้วยข้าราชบริพารพร้อมด้วยพระพุทธศาสนิกเมธีที่ทรบ
อ่า นั่ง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 
อาตมาก็จะเจริญพระ
นั่งลง
มันแฉะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย
ชัยมงคลคาถา
อ่า
ไอ้แน็ก
ครับ
อาราธนาศีล
ให้ผมอาราธนาศีลนะ
ใช่
ต้องนะโมก่อนไหม
ตั้งนะโมสาม ตั้ง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหน
ที่ผายนี่มักง่ายมากเลยเนี่ย
มายุงมายุงสูงเท่าต้นตาล ไม้หักขวางทางตีหัวพระ มายุงมายุงสูงเท่ามาเยงพระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกะ
กูเข้าใจ
มันมาที่เดียวกันหรือเปล่าวะ
อ่า เอาละไอ้แน็กหันหน้ามาหาหลวงพ่อครับ ไอ้พัน ตลปัดอยู่ไหนพัดยศกูอะ
อยู่นี่ครับอาจารย์
เฮ้ยเร็วๆลงเม็ดใหญ่แล้วเฮ้ย
ฮะ ช่างสวยขนาดนั้นดูหวานขนาดนี้ทุกอย่างกำลังดีอย่างนี้น่าใช่เลย ใช่เลย
กูลืมท่า
หลวงปู่
เฮ้ยกูลืมท่าไอ้คนนั้นในโทรทัศน์อ่ะ
หลวงปู่งัดอะไรออกมาเนี่ย
อย่าตกใจญาติโยม
ไม่ตกใจได้ยังไงมาขนาดนั้นน่ะ
สีกาคนนี้เธอเป็นมะเร็งที่เต้านม
อ๋อ
รักษาอย่างไรก็ไม่หาย
ไม่หาย
ก็เลยใช้บำบัดด้วยธรรมะมาอยู่ที่วัดสวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็น จิตใจผ่องใสไม่ไม่ไม่เครียด
ผ่องใส ไม่เครียด
มะเร็งจึงหาย และตอนนี้เธอเนี่ยถวายตัวดูแลหลวงพ่ออยู่
อ๋อ
นี่แหละ
ไม่ไหวแล้วกูเปียกมาแล้วพวกมึงเลยเลย
อ่ะ ว่าตามนะ
อีบ้า
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหนเหมือนมึงนั่นแหละ
หาย เยี่ยมเหมือนกันเลย
สาธุ ไอ้แน็กขอน้ำสักแก้ววะเฮ้ยขอขอน้ำหน่อยวะกูข้าวเข้าไปติดในรูจมูกอ่ะ
ฮะ
อืม
น้ำมันกันดีแล้ว ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแน็กครับ
ไม่เห็นหน้าตั้งนานคิดถึงอ่ะคิดถึงคิดถึงป้าไหมอ่ะ
คิดถึงเหรอ โอ้โห
อ่า อีนี่สงสัยมันอยากมีผัวพระหรือไงว่าเดินป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาเนี่ยดีนะว่ากูใส่กางเกงในนะเนี่ย
มีเบอร์ไหมมีเบอร์มี
ฮะ
ทุกไอ้แน็กขอ
เบอร์ไหม
ไม่มี
น้ำไปสักเอือกเถอะ
อย่าขอเลย
เอาประกวด
ไอ้แน็กว่าไอ้แน็กว่าขอน้ำไปสักเอือกกับมันไอ้กูเป็นอะไรวะวันเนี้ย
ประกวดออกมาไม่ทำอะไร
เหรอไม่ได้ทำอะไร
เอออัดลง
คุณพี่ไม่เป็นไรหรอกอย่ามานะ เดี๋ยวเลิกขอเบอร์มั้งสิอยากโทรคุยเป็นการส่วนตัว
ใช่เลย ที่มึงมีแต่ผู้หญิงหมด
มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ไอ้แน็กไอ้แน็กเก็บไปเก็บไปไอ้แน็กเก็บไปเก็บไปสนใจหน่อยสนใจหน่อยท่านเตรียมตัว
โอ้และน่ารัก
ก็อยากรู้ว่า
นั่นแหละเราจะสวด จะชยัน
ฮะ
มีเบอร์เพจไหมเพจอย่างนี้ก็มีเพจกันเปล่าวะไลน์
โตนะ โม ตาสะ
เพจมี
ไลน์มาก็ได้ไลน์ไลน์เออ
ไอ้แน็กขอน้ำกูอีกสักเอือกหนึ่งเถอะไอ้แน็กไอ้ขอน้ำกูอีกสักเอือกเถอะ
สมัยนี้ก็ไลน์ไลน์กันน่ะ เดี๋ยวไลน์มาหาเขานะตัวเอง
อย่าไลน์แน่ โอ้น่ารักเลยนะ เฮ้ย อะไรอาจารย์
เอาอะไรมาให้กูกิน
เฮ้ย
น้ำไง
เอี้ยกระโถน
ขอโทษ
ให้กูแดกของกูเองนะ
โอ้โหยืด
ไม่ได้มอง
แหมทำเป็นจิตรังเกียจ
เฮ้ย
เฮ้ยทำเป็นรังเกียจกู เฮ้ยอีกคนนั้นหน้าเหมือนลิงแสม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
อาจจะสวดอะไรก็สวดที่ผายหัวหอกูเปียกหมดแล้วเนี่ย
อะระหะโตสัมมา
ช้ากันจังเลยเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วกูกลับบ้านกูแล้วเอ้า
เอ้อีดอกนี่เขาเป็นอะไรเนี่ยเหรอ คนชื่อดอกเนี่ยชื่อดีนะเขาชื่อดอก
ชื่อดี
ชื่อดอกก็ชื่อดีนะ
อ๋อโยมโยมดอก
แม่ดอกพงางาม
อ๋อ
แม่ดอกทองเขาก็มี
ที่ดอกทอง
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบเหมือนมึงนั่นแหละ
พนมมือครับพนมมือด้วยพนมมือด้วย
ว่าตาม สาธุพุทธัง
ทาง
พูดตามพูดตามพูดตามสิ
ผู้ตามผู้ตามครับผู้ตาม
โรงงานทำกะละมัง
โรงงานทำกามา
ส่งเสียงตึงตัง
ส่งเสียงตึงตัง
สรนังคัจฉามิ
สานังกระชามิ
ธัมมัง
ธรรมัง
เด็กไปเล่นบนหอระฆัง
เด็กไปเล่นบนหอระฆัง
ห้ามและไม่ฟัง
ห้ามและไม่ฟัง
สรนังคัจฉามิ
สรนังกระชามิ
สังฆัง
สังฆัง
ไอ้แน็กใช่ไหมสังฆังอะ
สังฆังอะไร
สังฆังนี่ใช่ไหม
สังฆังอะไรอะ
ตอนที่มึงเข้าบ้านคอมเมเดี้ยนเขาว่ามึงเกาเรื่อยเลยจริงไหม สังฆัง
สังฆัง
เป็นละทุลันดังจังสรนังคัจฉามิ
เป็นนักเรียนการจังจังนะ
กูว่าอีนี่ อ๋อไม่ต้องสงสัยแล้วค่ะมันกินเบียร์มาเป็นโหลเลยอีนี่เมา
อ้าวรับศีลรับศีลรับศีลห้าสาธุปานาปานูห้ามฆ่างูฆ่ากิ้งก่า เจอปลาช่อนตัวเท่าขาทุบหัวเอามาต้มยำ อ้าวรับศีลเยส
Yes sir.
อาทินนาห้ามมิให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขาไม่หลับก็อย่าทำถ้าเจ้าของเขาหลับก็จงคำกระเป๋าสตางค์ดำๆขโมยมา กาเมสุมิชาเมียใครเขานั้นนะอย่ารักใครถ้าเมียใครเขารักเราด้วยความสมัครใจก็จงพาไป มุสาห้ามมิให้โกหกจะตกนรกหัวต่ำล่องถ้าโกหกแล้วได้เงินทองก็จงปองโกหกไป สุราแปลว่าเหล้ากินแล้วเมาไม่เอาไหนถ้ากินแล้วลืมกินแล้วลืมทุกข์ก็กินไม่เข้าไปเป็นระยะระยะนะจ๊ะนะจ๊ะทุกขติงยันติตาสมาสีลังวิสูงโอเค
อืม มีโอเคด้วย
ลดน้ำประสานพร